เนี่ยไปท้ายบอกตอนแรกบอกจะไปหน้าหน้าหมู่บ้านไปมาท้ายหมู่บ้านซื้อไก่
เออ
ซื้อน้ำเต้าหู้ซื้อผัก
ไก่เอามาต้มน้ำอร่อย
มะนาว หืม
ไก่เอามาต้มน้ำแกง
ต้มน้ำซุป
ใช่
เดี๋ยวนี้ชอบกินน้ำเหรอน้ำซุป
อืม
อ่ะ ค่อยๆเดินเดินได้แค่ไหนก็แค่นั้น ไม่ต้องรีบ แม่กูนี่นักช็อปพอพอสมปองสมปองก็ชอบช็อปสงสัยแม่งนิสัยเหมือนแม่ เห็นของไม่ได้ซื้อแหลก เดี๋ยวกลับไปกินทุเรียนต่อ
ไม่เอา
ไม่เอาทุเรียนละ
เออ
เห็นแต่ก่อนบอกเอ้ย อยากกินอยากกิน
วางไว้ก่อนในตู้เย็นไม่เป็นไรหรอก
สองวันสามวันละ สุดไอ้ตรงเขียวๆหน่อย ข้างบนน่ะที่เป็นป้ายเขียวๆบนสุดประมาณชั้นที่ห้าชั้นที่สี่นะ คือทางแยกที่จะเข้าบ้านเรา
ยายอายุเท่าไหร่แล้วคะ
เก้าสิบเอ็ดฮะ
โอ้ มีบุญเนาะ
อ่าเขาว่ามีบุญนะเก้าสิบเอ็ด เข็นขึ้นไหววะ
เออ
หมอนรองถนน
อืม โอ้
อืมสะดุ้ง ใครเห็นก็ต้องถามว่าอายุเท่าไหร่แล้วคนเนี้ย
เออ แขวนไว้สิจะนั่ง
จะนั่งแล้ว
นั่งเออเดินได้หน่อยเดียว ฉันใจสู้นะคน
อืมสู้อ่ะ
มัน
มาได้
ขอไว้สิลูก
เอามือมา
อืม
อย่าจับเด็ดจับรถก็ยิ่งเลี้ยวเบี้ยวไปเรื่อยๆแทนที่รถจะเข้ามายิ่งห่างไปเรื่อยๆ
อืม อืม อืม
อืม นั่งได้
อืม อืมอืม อืม
เดินนิดหน่อยดีกว่าไม่ได้เดิน อืม
เหนื่อยแล้ว
อ่ะมองกล้องเนี่ยเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้ว